ทองคำและน้ำมันราคาร่วงแรงเลยนะครับหลังจากมีสัญญาณทางสันติภาพเกิดขึ้นมาครับล่าสุดทางยูเครนเองก็เริ่มตัดพ้อนะครับแล้วก็จะไม่เข้า NATO แล้วเป็นไงคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปจะมาอัปเดตเรื่องของสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนครับซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนก็รู้สึกว่ามันจะบานปลายหรือไม่นะครับจะลามเป็นสงครามยุโรปหรือเปล่า NATO จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับยูเครนมาช่วยยูเครนอย่างไรบ้างครับแต่ก็จนแล้วจนรอดนะครับ NATO เนี่ยก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะส่งทหารเข้ามาช่วยแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำการตอบรับข้อเรียกร้องจากทางยูเครนเช่นไม่ประกาศเรื่องของเขตห้ามบินครับซึ่งในฝั่งของยูเครนนะครับก็เรียกได้ว่าต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวนะครับมีการออกมาตัดพ้ออยู่เป็นเนืองๆครับนอกจาก NATO แล้วนะครับในฝั่งของ อี ยู เนี่ยก็เช่นเดียวกันครับซึ่งก่อนหน้านี้ทางยูเครนนะครับได้ทำการเซ็นสมัครเข้าร่วมกับ อี ยู นะฮะแต่ก็ดับฝันครับยูเครนเนี่ยเป็นสมาชิก อี ยู ทันทีไม่ได้นะครับต้องใช้เวลานานเลยครับซึ่งหลายคนก็เข้าใจนะครับที่มาของสงครามความขัดแย้งเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือการที่ยูเครนนะครับมีความตั้งใจจะเข้าสู่ NATO นะครับทำให้รัสเซียเนี่ยไม่พอใจครับซึ่งรัสเซียเนี่ยก็ให้เงื่อนไขมานะครับในการเจรจาว่าถ้าหากจะให้สงครามนี้หยุดนะครับยูเครนต้องทำเงื่อนไขสี่ข้อครับหลักๆนะครับก็เป็นเรื่องให้ยูเครนเนี่ยเป็นกลางทางด้านการทหารนะครับหรืออีกนัยหนึ่งคืออย่าไปเข้า NATO ครับสองครับยูเครนเนี่ยต้องรองรับนะฮะว่าแคว้นไครเมียเนี่ยเป็นของรัสเซียนะครับและสามนะครับยูเครนต้องยอมรับสถานะความเป็นรัฐอิสระของดอนเนสและก็ลูฮันด้วยครับที่จริงอันนี้ก็เป็นคำขอที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับอย่างแรกเลยคือ NATO โอเคหลายคนเข้าใจได้นะครับแต่สองอันหลังเนี่ยนะครับก็คือไครเมียเนี่ยซึ่งเป็นประเด็นความขัดแย้งในก่อนหน้านี้แล้วนะครับหลายปีแล้วเนี่ยนะครับก็ขอให้เป็นของรัสเซียด้วยนะครับและล่าสุดเลยครับดอนเนสและก็ลูฮันก็จะให้ยูเครนรับรองว่าสองรัฐนี้เป็นรัฐอิสระไม่เกี่ยวข้องกับยูเครนครับหรือพูดอีกนัยนึงนะครับก็ให้ยอมรับว่าเสียดินแดนนี้ไปนั่นแหละครับก็เรียกว่าเป็นเงื่อนไขที่ก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับประกอบกับยูเครนเนี่ยก็รบอย่างโดดเดี่ยวไม่ได้มีข้ออำนาจตกลงอะไรกับทางรัสเซียมากครับอีกทั้งในฝั่งของการ sanction นะครับการคว่ำบาตรรัสเซียเนี่ยที่เป็นอาวุธและกันเนาะในการบีบให้รัสเซียล้มเลิกความตั้งใจในการทำสงครามเนี่ยนะครับการคว่ำบาตรนี้ก็ดูเหมือนจะมีการเสียงแตกนะครับล่าสุดทางเยอรมนีก็มีการค้านนะฮะในการขยายขอบเขตการแบนธนาคารรัสเซียออกจากระบบ สวิฟต์ ครับและอีกทั้งเนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับในการคว่ำบาตรรัสเซียเรื่องของการซื้อขายน้ำมันครับซึ่งเยอรมันเองก็เป็นพี่ใหญ่ในยูโรอยู่แล้วนะครับการออกมาค้านแบบนี้เนี่ยก็แสดงออกว่าเยอรมันก็เริ่มจะทนไม่ไหวนะเรื่องของราคาพลังงานที่แพงและถ้าจะไม่เอาจากรัสเซียเนี่ยฝั่งประชาชนเองก็ต้องแย่เหมือนกันครับซึ่งหากมองจุดนี้นะครับการกดดันด้านการ sanction เนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวและกันนะครับแล้วก็ลดความเข้มข้นลดความรุนแรงค่อนข้างเยอะเลยครับซึ่งหากมองดูในฝั่งของรัสเซียนะครับจริงอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยเรียกว่าโดนโจมตีทางเศรษฐกิจอย่างหนักหน่วงนะครับราคารูเบิลเนี่ยก็อ่อนค่า หุ้นเฮิรนเนี่ยร่วงยับนะฮะโดนแบนการเงินต่างๆแต่พอยุโรปเนี่ยหรือว่าทางเยอรมันเนี่ยมีการคัดค้านเสียงแตกพวกนี้ครับก็ดูเหมือนจะหายใจหายคอได้มากขึ้นครับและไม่ใช่แค่นั้นนะครับธนาคารยักษ์ใหญ่เช่น เจ พี Morgan แล้วก็ Goldman Sachs เนี่ยได้มีการเข้าซื้อบอนด์จากบริษัทชั้นนำในรัสเซียอีกด้วยนะครับเพราะก่อนหน้านี้นะครับมีความกังวลเนาะว่าบริษัทในรัสเซียเนี่ยจะไม่สามารถที่จะชดใช้หนี้ได้นะครับมีโอกาสที่จะ default มีโอกาสที่จะเบี้ยวหนี้สูงมากทำให้ตัวหนี้เนี่ยของบริษัทพวกนี้ราคาร่วงยับเลยครับซึ่งนี่ก็น่าแปลกนะครับในขณะที่ทางรัฐเนี่ยออกก็ sanction คว่ำบาตรอย่างออกตัวแรงนะครับแต่บรรดาเอกชนเนี่ยก็ทำการช้อนซื้อพวกบอนด์ราคาถูกเก็บเอาไว้ด้วยครับและไม่ใช่แค่ทาง เจ พี Morgan หรือ Goldman Sachs ที่เป็น ไอ บี Investment Banking ชื่อดังของโลกนะครับทางจีนเองเนี่ยก็เริ่มพิจารณาในการซื้อหุ้นนะฮะบริษัทพลังงานในรัสเซียอีกด้วยครับเพราะว่าเนี่ยราคาถูกมากเหลือเกินครับอารมณ์เหมือนกับว่าใครไม่เอาผมเอาแล้วกันนะฮะของดีแบบนี้ครับพอเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้เนี่ยความมั่นใจของนักลงทุนเกี่ยวกับหุ้นรัสเซียเนี่ยก็ดูเหมือนจะดีขึ้นมาครับทำให้ล่าสุดเนี่ยนะครับรูเบิลหรือเงินสกุลของรัสเซียเนี่ยก็มีการแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยครับจากจุดสูงสุดนะครับหนึ่งดอลลาร์แลกได้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบรูเบิลนะตอนนี้เนี่ยแลกได้เพียงหนึ่งร้อยสิบเก้ารูเบิลแล้วนะครับถึงแม้ว่าอาจยังไม่กลับไปสู่จุดเดิมนะครับแต่ว่าท่าทีเนี่ยก็ดูจะคลี่คลายมากขึ้นนั่นเองครับและล่าสุดนะครับทางยูเครนเนี่ยก็ดูเหมือนจะถอดใจแล้วนะครับว่าไม่ดึงดันเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ NATO นั่นเองนะครับก็อาจจะผิดหวังหลายๆอย่างก่อนหน้านี้ที่ NATO เองเนี่ยก็ไม่ได้มีท่าทีที่ช่วยเหลือเขาเลยนะครับทางฝั่งของยุโรปเองก็เสียงแตกไม่ได้แบบจะช่วยเขาอย่างแท้จริงครับอีกทั้งเนี่ยในฝั่งของรัสเซียเรื่องการ sanction เนี่ยก็ดูจะคลี่คลายมากขึ้นนะครับมีหลายคนนักลงทุนหลายคนเข้ามาช้อนซื้อเนี่ยก็ดูเหมือนรัสเซียเนี่ยจะไม่ถูกกดดันอะไรมากมายแบบนี้แล้วนะครับและล่าสุดนี่ครับก็มีสัญญาณการเจรจารอบใหม่นะครับก็หลายคนเนี่ยก็มองว่าจะเป็นการปิดฉากสงครามนี้ก็เป็นไปได้ครับทำให้ราคาน้ำมันนี่นะครับที่เคยขึ้นสูงเนี่ยถึงเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบดอลลาร์ต่อบาร์เรลเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ร่วงแรงเดี๋ยวจะมาหนึ่งร้อยต้นๆแล้วครับเพราะหลายคนเนี่ยมองว่าปัญหาจะคลี่คลายนะครับทุกคนจะกลับมาอยู่สภาวะปกติได้ทันทีครับในส่วนของทองคำเองก็เช่นเดียวกันนะครับหลังจากทำ all time high ไปหยกๆนะครับที่ประมาณ สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแล้วพอมีสัญญาณข่าวดีต่างๆก็ร่วงลงมานะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นั่นเองครับซึ่งทิศทางต่างเนี่ยก็ดูที่จะดีขึ้นนะครับแล้วก็ขอให้สันติภาพเนี่ยเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับสุดท้ายนี้ผมไม่ได้เห็นด้วยกับสงครามไม่ได้เห็นด้วยกับฝั่งฝักไหนนะครับการที่ทำร้ายผู้อื่นหรือการริเริ่มสงครามเนี่ยไม่ว่าจะเหตุผลอะไรเนี่ยก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละนะครับนี่ขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึงท่าทีสงครามที่จะอาจจะจบได้เร็วกว่าที่คาดคิดนะครับหลังจากมีสัญญาณต่างๆของทางยูเครนเนี่ยที่อาจจะไม่ดึงดันในการเข้าร่วม NATO ต่อไปครับซึ่งประเด็นทำให้ยูเครนเป็นกลางเนี่ยนะครับหรือว่าไม่มีฝักฝ่ายทางยุโรปแล้วก็ไม่มีกำลังทหารจากทางอเมริกาเข้ามาเนี่ยเป็นความตั้งใจของทางรัสเซียอยู่แล้วนะครับแต่รัสเซียเนี่ยก็ไม่ได้ขอแค่นั้นนะฮะก็มีการพ่วงนะครับเรื่องของไครเมียแล้วก็แคว้นดอนเนสแล้วก็ลูฮันอีกด้วยครับซึ่งหากมาดูภาพรวมเนี่ยยูเครนคงไม่สามารถที่ต่อต้านกำลังทหารของทางรัสเซียได้หรอกนะครับถ้าไม่มี NATO หรือยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับ และยูเครนเนี่ยก็ได้ทำการร้องขอหลายๆครั้งเข้าสู่ยุโรปแล้วก็ NATO แต่ก็ได้รับการปฏิเสธออกมาครับทำให้ทางยูเครนเนี่ยต้องต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวนะครับและอาจจะต้องรับเงื่อนไขที่ไม่ชอบจากรัสเซียด้วยครับหากดูในมุมของรัสเซียนะครับความกดดันเรื่องของการคว่ำบาตรเนี่ยดูเหมือนจะคลี่คลายมากขึ้นนะครับหลังจากมีธนาคารยักษ์ใหญ่เนี่ยมาไล่ช้อนซื้อบอนด์อีกทั้งจีนเองก็สนใจจะมาช้อนซื้อหุ้นด้วยนะครับอีกทั้งยุโรปเนี่ยก็เสียงแตกนะครับไม่ทำการแบนน้ำมันของรัสเซียอีกด้วยฮะและถ้าหากมองจากจุดจุดนี้เนี่ยนะครับรัสเซียเนี่ยดูคลายความกดดันไปได้เยอะเลยนะครับแต่กลับมาอีกฝั่งของยูเครนเนี่ยยังเต็มไปด้วยความตึงเครียดครับนั่นเพราะหลายคนก็เลยมองว่าสงครามอาจจะจบเร็วกว่าที่คิดนะครับแล้วก็ล่าสุดนี้ก็มีการเปิดเจรจารอบใหม่กันแล้วครับก็หวังว่าสงครามนี้จะจบได้ด้วยดีนะครับและล่าสุดทองคำน้ำมันเองก็ร่วงแรงเช่นเดียวกันครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกก็สามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในได้เลยเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีคอนเทนต์มากมายครับเช่น Cryptocurrency Bitcoin Ethereum DeFi เอ็น เอฟ ที แล้วก็รวมถึงสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆด้วยนะครับหรือว่าใครอยากสนับสนุนช่องนี้ผ่านการสมัครสมาชิกเองก็ได้เช่นเดียวกันครับขอบคุณทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.